Get the feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself. Just don't wanna hate myself. Said I wanna feel good.
ต่อหูหน่าลี
อืม สวัสดีฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมเนาะวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Pet Capsule Simulator นี่ Simulator อีกแล้วนี่ครับ ชื่นชอบจริงๆเลย ไอ้ map แนวนี้ โอเคนะครับก็เหมือนทั่วไปเลยนะครับก็ลักษณะมันก็จะคล้ายๆพวกเพชรนู่นนี่นั่นแหละนะครับผมเนาะที่เป็น simulator นะครับก็คือสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็มาเก็บเหรียญแบบนี้นะครับผมเนาะอ่าเดี๋ยวดูก่อนนี่ครับผมนี่อ่าเดี๋ยวใส่สักสองตัวนะครับจะได้แบบว่าเห็นแบบเท่ๆหน่อยเท่ไหมเท่จริงๆนะครับผมเนาะเพราะว่าไอตัว game เนี่ยเขาแจกสัตว์เพชรระดับตัวใหญ่อ่ะอ่าใน game นี้เขาเรียกว่า mega นะครับผมเนาะ mega ก็แจกตามโค้ดเลยเดี๋ยววางโค้ดไว้ให้ช่วงกลางๆคลิปแล้วกันนี่กูไม่บอกด้วยวางตอนไหนนะครับก็หาดูกันเอาเองนะครับเดี๋ยวจะบอกให้แล้วกันนะคือได้สัตว์ยักษ์สองตัวฟรีนะครับจากการใส่โค้ดเดี๋ยวบอกโค้ดให้นะจ๊ะอ่ะในส่วนของตัว game นะครับผมเนาะเริ่มแรกเลยเนี่ยเขาก็จะมีสัตว์เลี้ยงมาให้เราเลือกนะครับเป็นสัตว์แบบ small god อ่ะค่อนข้างเอ่อไม่ถือว่าดีมากแล้วก็ไม่ถือว่าเอ่อ noob มากนะครับผมเนาะก็เป็นเป็นเป็นสัตว์ในที่สุ่มไข่ได้นี่แน่นะครับก็จะอาจจะเป็นเอ่อใบที่สองที่สามอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เรานี่ฮะก็ทำการเอ่อเก็บเหรียญแบบนี้ครับโป๊ะนี่ฮะแล้วก็เดินเข้าไปแต่ว่าช่วงแรกนะครับคุณจะไม่สามารถแบบเออดูดเหรียญเข้ามาได้ขนาดนี้นะนี่เห็นป่ะอยู่ไกลๆนี่เป็นไงไกลๆยังดูดถึงแบบนี้ครับโป๊ะเก็บเงินเรียบร้อยครับตาม step เลยนะครับของ game นี้นะครับก็คือเราเนี่ยฮะต้องไปสุ่มไข่เพิ่มเติมไงสุ่มไข่เพิ่มเติมช่วงแรกนะครับผมเนาะเราสามารถใส่ไข่ได้อ่าใส่สัตว์เลี้ยงได้ประมาณสามตัว นะครับผมเนาะก็อ่ะเดี๋ยวใส่สามตัวก่อนเย้เราใส่ไข่ได้สามใส่สัตว์ได้สามตัวแล้วฮะแบบนี้นะครับผมเนาะก็เก็บไปเรื่อยๆครับจนเอ่อไปถึงนี่ครับด่านที่สองด่านนะไม่ใช่ world ด่านที่สองครับด่านที่สองแน่นอนฮะเป็นการอัปเกรดนี่ครับผมอัปเกรดตัวละครนี่เป็นไงเขาบอกว่าคุณจะสามารถเอ่อมีพลัง magnet นะครับดึงดูดเหรียญหรือว่า gem ที่อยู่รอบตัวเรานะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือเวลาตีหรือว่าเก็บกล่องหรือกองเหรียญเนี่ยคุณจะได้เหรียญมากขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็มาลูกกระเป๋าแบบนี้ครับก็คือ pet storage นี่ครับผมเนาะพื้นที่ในการเอ่อเก็บสัตว์เลี้ยงเยอะขึ้นนะครับก็คือบวกเข้ามานะฮะแล้วก็อันนี้ครับเป็น more gem นะครับก็คือได้ gem มากขึ้นจากการเก็บแต่ละครั้งนะฮะอันนี้ก็เรียบร้อยของด่านสองนะไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็จะมี feedback นิดหน่อยโบ๊ะนะครับเก็บเงินอีกแล้วครับเก็บเก็บเงินอีกแล้วครับเก็บเงินไปเรื่อยๆนะฮะอ่ะหรือบอกไปนะในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับเราสามารถแยกได้ว่าจะให้เขาเนี่ยไปตีทีเดียวทั้งหมดเลยนะฮะหรือว่าจะให้เขาไปตีทีละตัวก็ได้นะครับโดยการกดติ๊กตรง send pet นะครับ send all pet นะครับหรือว่าจะปิดมันไปถ้าปิดมันไปก็ไปทีละตัวแบบนี้ นี่แบบนี้ครับแต่ว่าพี่ชอบแบบไปทั้งหมดแล้วกันโจ๊ะนี่ครับเอาละเก็บเงินได้แล้วนะครับเพื่อผ่านด่านที่สองมาด่านที่สามครับเราก็มาเจอกับตู้เอ่อ pet trainer นะครับผมเนาะมันก็จะทำให้สัตว์เลี้ยงของเรานะครับมีความสามารถพิเศษ game อื่นเขาก็น่าจะเป็นการเอ่อเขาเรียกอะไร enchant นะฮะ enchant อ่ะเดี๋ยวพี่กดแล้วกันนะ enchant ไปนะครับใช้ หกแสน gem ยัดโด มันเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามันจะเท่ากันหมดนะอ่ะแบบนี้เห็นป่ะสัตว์เลี้ยงแบบเอ่อ small god หน่อยมันก็จะเอ่อราคาแค่หลัก แปดหมื่น นะฮะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าตัวโหดๆหน่อยครับอย่างเช่น epic แบบนี้นะครับผมเนาะไปทำนีออนแล้วนะฮะมันก็จะเอ่อเยอะหน่อยเนี่ยอย่างตัวนี้ครับธรรมดานะเป็นตัว shiny ธรรมดานี่ครับก็ราคา หกแสน อะไรประมาณนี้นะครับก็เพิ่มความสามารถ game อื่นเนี่ยเขาก็จะมีการทำ golden การทำ rainbow อะไรประมาณนี้ใช่ป่ะใช้สัตว์กี่ตัวกี่ตัวก็ว่ากันไปครับแต่ game นี้ไม่เหมือนฮะตัวเนี้ยเทรนเนอร์ก็คือใช้ตัวเดียวนะครับเพิ่มความสามารถแค่ตัวเดียวนะฮะนะครับผมต่อมานะครับพอผ่านด่านไอเทรนเนอร์มาแล้วนะครับเราเราก็จะมาสู่อีกด่านหนึ่งฮะอีกด่านหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการทำนีออนและนีออนนะครับผมชื่อมันคือนีออนนะแต่ว่าเหมือนกับเป็นการรวมความสามารถของสัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วก็ประมาณทำ golden หรือว่าทำ rainbow อะไรประมาณนี้แหละนะแต่ว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่านีออนนะครับผม ก็เรียกไม่เหมือนกันนะมันก็ไม่ใช่การรวมไม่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 ใช่การทำ golden น่ะมันคือการทำนีออนน่ะนะครับแล้วก็ข้างๆนะครับเขาก็จะมีด่านลับนะครับซึ่งต้องใช้เอ่อเงิน นะครับในการเปิดนะครับเปิดประตูนะก็ใช้ใช้เงินในการเปิดทุกด่านแหละนะครับผมแล้วก็ต่างกันไปนะครับด่านถัดมาไม่มีอะไรนะครับเป็นต้นมะพร้าวนะครับแล้วก็ทะเลทรายทั่วไปนะฮะแล้วก็มาถึงด่านตรงนี้ครับผมเนาะมันก็จะมีตู้นี้แหละนะครับมีกล่องไว้ เอ เอฟ เค ด้วยนะฮะแล้วก็ตู้นี้เลยที่เราตามหาเขียนว่า rainbow นะครับผมแต่เวลาในการทำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเอาสัตว์เลี้ยงหลายๆตัวมารวมกันนะเป็น rainbow นะอันนี้ก็คือเหมือนกับอืมถ้าเป็นเปรียบเทียบกับ Pet X ก็คือการทำเอ่อ Dark Matter นะครับผมเนาะเพราะว่ามันใช้ตัวเดียวในการทำแบบนี้ฮะเห็นป่ะใช้ตัวเดียวโธ่เนี่ยมันไม่มีการเพิ่มนะครับเนี่ยป่ะป่ะก็ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์บ้าไปแล้วมันจะต้องโหดที่ขึ้นขนาดไหนถึงต้องใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ <laughs> ก็แล้วแต่สัตว์เลี้ยงไปนะครับอันนี้พี่ก็ยังไม่ลองทำนะว่าได้มากขึ้นขนาดไหนนะครับเพราะว่ามันใช้เวลาเยอะเกินไปนะนะครับผมเนาะแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะถัดจาก rainbow แล้วอ่ะก็ไม่มีตู้อะไรแล้วนะครับเหมือนกับสร้างด่านมาให้เอ่อมึงเก็บเงินเล่นๆนะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้นะครับเป็นด่านสุดท้ายของเมื่ออัปเดตที่แล้วนะครับจริงๆอ่ะพี่เล่นมาถึงด่านนี้แล้วถ่ายคลิปอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะก็เอ่อมาถึงตรงนี้นะครับมันก็จะมีกล่องให้ เอ เอฟ เค Farm นะครับพอมาถึงตรงนี้ครับผมเนาะพี่อยากจะให้ย้อนกลับไปที่ด่านแรกนะครับนี่เดี๋ยวย้อนกลับไปที่ด่านแรกนะ game อื่นเนี่ยเวลาเราจะเก่งขึ้นนะครับหรือว่ามีความสามารถเหนือคนอื่นน่ะเราต้องใช้ Robux ใช่ไหมเราต้องใช้เอ่อ Robux นี่แบบนี้เห็นปะ Robux นะครับในการซื้อสัตว์เลี้ยงหรือว่าซื้อ เอ่อ game pass อื่นๆนะครับหรือว่าจะให้คนนู้นคนนี้ส่ง gift มาได้ครับต่างกับเกมนี้นะ map นี้แม่งใช้ gem ใช้ gem ที่เป็นเพชรเนี่ยนะครับสามารถซื้อทุกอย่างที่อยู่ในเกมได้นะครับที่เป็น game pass นะพี่ไม่รู้ว่าทุกอย่างหรือเปล่านะแต่ว่าเอาซื้อ Segway นะครับหรือว่าพวกบอร์ดอ่าเกมอื่นอาจจะเป็นบอร์ดนะแต่อันนี้เป็น Segway นะครับซื้อ storage เพิ่มครับสั่งให้สัตว์ไป เก็บเหรียญเองนะครับเป็น auto pet นะครับ auto pet นะฮะแล้วก็ใส่สัตว์เพิ่ม inventory นะฮะหรือว่าแม่เหล็กเพิ่มเติม auto capsule เปิดไข่สามฟองอะนะแล้วก็ teleport นู่นนี่นั่นนะครับ วี ไอ พี แล้วก็ใส่สัตว์เพิ่มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับก็ใช้ gem นะครับหรือว่าเพชรในการซื้อได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ สามารถใช้เพชรเนี่ยมาซื้อสัตว์ระดับแบบ mythic นู่นนี่นั่นนะครับหรือว่าเป็นระดับ mega สัตว์ยักษ์อ่ะก็ได้นะฮะแล้วก็ boost พวกนี้ฮะสามารถซื้อ boost ได้เลยครับ gem เพราะว่าช่วงท้ายๆนะครับหรือว่าออพอเราเล่นไปสักพักแล้วอะครับเออ gem มันค่อนข้างหาได้ง่ายขึ้นนะครับและแน่นอนครับเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะอันนี้คือการเปิดระบบ auto เพชรนะครับผมเนาะเพชรมันก็จะไป เอ่อเก็บให้เราอัตโนมัติเลยเรายืนสวยๆนะครับยืนสวยๆยืนรอดูดเงินดูดเพชรอย่างเดียวแต่ว่านี่ครับผมเนาะเราก็ต้องไปอัปเกรด ในส่วนของแม่เหล็กด้วยนะครับว่าให้มันดูดได้ไกลขนาดไหนนะครับผมถ้าสมมุติว่าแม่เหล็กเรามันน้อยใช่ไหมอ่ะเราก็ต้องยังต้องอาศัยวิธีการเดินวิ่งนะครับเพื่อไปให้ใกล้อันนี้ก็ในส่วนของอัปเดตที่ผ่านมาพอท่านี้ครับผมเนาะมาถึงในส่วนของอัปเดตที่เพิ่งมาเมื่อคืนนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ลองไปตรงด่านสุดท้ายเลยกันนะ Volcano ทำไมเขาชอบใช้ชื่อนี้กันจังวะ Volcano อ่ะโอเคพอมาถึงด่านตรงนี้แล้วใช่ไหมเราซื้อเอ่อเกมพง game pass อะไรเรียบร้อยแล้วอาจจะยังไม่ครบนะเพราะว่าด่านนี้มันก็เก็บเงินได้จำนวนหนึ่งถูกปะทีนี้ฮะเขาก็จะมีด่านเพิ่มเติมมาครับโดยการเอ่อไปอีกโลกหนึ่งเลยนี่โดยการยิงปืนใหญ่เหมือน map อะไรก็ไม่รู้นะ อ่าโอเคอันนี้มันก็จะเป็นอีก world หนึ่งนะครับรู้สึกว่าจะเป็นเหมือนอีก world หนึ่งเลยนี่เป็นไงเห็นป่ะเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นไงทีนี้เราก็เอ่อ warp มาอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีสถานที่เป็น room สำหรับเอ่อเปิดไข่เพิ่มเติมนะฮะแบบนี้นะแล้วก็เหมือนเดิมฮะเสียงเมื่อกี้คือ อ๋อเสียง Segway นะครับผมเนาะอ่ะก็เหมือนเดิมครับยืน เอ เอฟ เค ไปนะฮะก็เปิดสัตว์ auto ไปนะครับแล้วก็ยืน เอ เอฟ เค จะสังเกตได้ว่าการเอ่อทำ damage ของสัตว์เหล่านี้ครับมันจะกลายเป็นว่าตีสองทีสามทีและแน่นอนครับด่านมันเพิ่มขึ้นนะครับกองเหรียญหรือว่ากล่องอะไรเงี้ยครับ เอช พี มันก็จะต้องมากขึ้นใช่ไหมแต่ว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยครับก็ยังทำงานได้เหมือนเดิมครับเพราะว่าไอสัตว์ยักษ์ mega พวกนี้ครับมันก็จะทำ damage ตามสัตว์ที่ดีที่สุดของเรา แล้วก็จะมีความสามารถอื่นเนาะนะครับเราก็เก็บไปเรื่อยๆครับเก็บเงินนะครับเพื่อผ่านด่านผ่านด่านไปเรื่อยๆนะอ่ามาด่านที่สองก่อนด่านที่สองก่อนท่านี้ครับมันจะมีประตูครับ pet school อันนี้เพิ่งอัปเดตมานะครับพี่ยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูเหมือนกันนะ pet school
Later.
อ่ะเดี๋ยวลองเลยแล้วกันนะครับผมเนาะพี่ไม่รู้ว่ามันเอ่อทำอะไรได้นะเดี๋ยวเอาสัตว์เลี้ยงที่ไก่สุดแล้วกัน <laughs> ใส่เข้าไปเกรดหกหนึ่งวันเหรอสี่ชั่วโมงแล้วกันเนาะเอาแบบสั้นๆนะครับผมเนาะแต่ว่าคงไม่ได้รอนะเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับใครที่เออเดี๋ยวยังไงถ้ามันมีผลยังไงแล้วเดี๋ยวพี่คอมเมนต์บอกไว้ข้างล่างแล้วกันนะเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่ามันได้อะไรนะเพราะว่ามันใช้เวลาตั้งหนึ่งวันเนี่ย โบ๊ะเข้าไป ห้าร้อย gem กับเงินนะเดี๋ยวห้าสิบสี่เอาตัวนี้เลยแล้วกันนะเอาใช้สัตว์เลี้ยงตัวนี้แรกเหรอหรือยังไงห้าดีโอ้ห้าดีห้าร้อยสี่อันนี้เอาถูกๆกันแล้วกันนะครับเอลโลเอลโลเปลี่ยนเหรอเปลี่ยนตัวอย่างนั้นเหรอลองกดดูแล้วกัน ก็รออีกหนึ่งวัน สาม อะไรอ่ะ อ้าวโอเคเดี๋ยวได้ผลยังไงมาบอกแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามัน เอ่อทำอะไรได้นะณปัจจุบันนะโอเคฮะตอนนี้เรามา อยู่อีกที่หนึ่งนะครับผมเนาะก็คือเอ่อด่านที่สามของ World ปัจจุบัน นะครับผมเนาะก็อันนี้เป็นแหล่งรวมของสัตว์เลยแล้วกันนะครับแนะนำจริงๆก็คือให้พยายามหาเซิร์ฟที่มันมีคนน้อยๆเล่นนะครับผมเนาะมันจะได้ไม่มีการเอ่อแย่ง เอ่อเหรียญกันแล้วก็ด่านสุดท้ายพี่ไม่รู้ว่ามีอะไรนะครับผมน่าจะเป็นกล่อง เอ เอฟ เค นะเห็นมีคนยืนอยู่
Three days later.
นะครับผมเราก็ผ่านไปแล้วนะครับประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับกว่าจะได้เงินเอ่อประมาณ หนึ่ง ดี นะครับ หนึ่ง ดี ก็คือ เอ่อ หนึ่งพัน ซี อ่ะตามหน่วยเงินเขานะครับผมเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ด่านล่าสุดนะครับที่เราเอ่อเก็บเงิน นะฮะจริงๆเราสามารถวาร์ปไปได้เลยนะ แต่ว่า เราต้องไปตามทางที่เขากำหนดซะก่อนนะฮะ โยะ ไกลเหลือเกินไม่รู้ว่าจะล่วงหรือเปล่าดู อ่ะอ่ะอ่ะ เยอะ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยววาร์ปไปเลยนะครับไหนๆเราก็เดินทางไปแล้วเนาะไม่แปลกใจนะครับเพราะว่าอ่าไออันสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นกล่องที่เอาไว้ เอ เอฟ เค นั่นเองก็มีหลายคนนะหลายคนอาจจะสงสัยนะบอกว่าถ้าเฮ้ยถ้ามาถึงด่านสุดท้ายแล้วอ่ะเราจะฟาร์มกันไปทำไมเราจะ เอ เอฟ เค ไปทำไมจริงๆแล้วนะครับเรา เอ เอฟ เค เพื่ออ่าจะสุ่มสัตว์ในโลกสุดท้ายซึ่งอันเนี้ยพี่ยังไม่ได้อ่ายังไม่ได้สุ่มใช่ไหมสัตว์ของเอ่อไข่ใบสุดท้ายนะครับหรือว่าแคปซูลใบสุดท้ายนะครับแล้วก็เอ่อยังไม่ได้ ปลดล็อกนะครับเอ่อ game pass ทั้งหมดที่สามารถซื้อได้ด้วย gem นะฮะก็สามารถเอ่อ เอ เอฟ เค เพื่อปลดล็อกต่อไปได้นะครับหรือแม้กระทั่งจะเป็นการเก็บเงินเพื่อรออัปเดตถัดไปอะไรประมาณนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผมเนาะพามาถึงตรงนี้นะครับก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะฮะจากจากที่อัดไว้นะครับเมื่อเมื่อเมื่อช่วงแรกนะครับแล้วก็พาร์ทมาจนถึงตอนนี้ครับก็ตีสักประมาณสามชั่วโมงแล้วกัน อ่าโอเคก็ต้องขอตัวลาแล้วนะครับผมเนาะใครคิดว่า game นี้สนุกนะครับอ่าสิ่งที่พี่พูดไปขาดหายอะไรนะฮะหรือว่าอ่าลืมพูดอะไรตรงไหนไปนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับพูดคุยบอกกล่าวกันได้นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดถูกใจนะฮะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วนะครับผมบ๊ายบายเด้อ